เพิ่มโอกาสติดไงพี่
ฮะ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ดูดูพี่แตงดูพี่แตงบวกกันนะโจ้
Yes กลัว
บอกพ่อ
ไม่กล้ากดอ่ะ
ไม่กล้ากด
กดเดี๋ยวนี้
เรียกบอสเรียกบอสลง
บอกบอก
เศร้าหน้าร้านแล้วเนี่ย
พ่อบอสปิดหูด้วย เฮ้ยเร็วดิเขารออยู่แตง
จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
ติดว่ะ เห็นไหม
เอ้ย
แต่ว่า
ใจใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ติดโมสิบห้าว่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาเงินไปคืนเขาไป
เอาเงินไปคืนเลย
ทุกคนคอสเงินคืนมัน
ติดโมสิบห้า
พ่อ เดี๋ยวพ่อบอสเดินลงมาตบมึง หา
อะไรอ่ะคนอะไรโดนขนาดนี้โมสิบห้าติดอีกแล้ว
แต่ร้องไห้เลยเว้ย
โอ้ยสวยเลย อ๋อ
So sorry.
อยากได้บ้างอ่ะ
อ๋อโมสิบห้านะ โมสิบห้าเว้ย ติดโมสิบห้าแล้วโหบ้าข้างเลย แต่สปีดเจ็ดสิบ
Yes.
มันมีเปล่าพี่หอย
So sorry.
นี่แหละ ลามที่บอส
มันบอกว่าไงพี่หอยพี่แตง
มันร้องไห้เลย
ร้องไห้อดตังค์เลย
ทุกคนคะแนะนำว่าตอนนี้ให้ติดไลค์พี่แตงไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้า ติดไลค์นะคะ
Yes, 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 yes.
จะเริ่มหิว
Fuck, fuck. กูไม่หนาว กูไม่หนาว กูไม่หนาว
ถอดเสื้อโชว์พี่แตง ถอดเลยเสื้อโค้ทอ่ะถอดมาเลย
ไม่หนาวแล้ว ไม่หนาวแล้ว ไม่หนาวแล้ว
ถอดเสื้อโค้ทออกพี่แตง
อ่า เออรอ
ถอดเสื้อโค้ทถอดเสื้อโค้ทแล้วควงเป็น นั่นเลย
อะไรนะ อ๋อควง ถอดอยู่ถอดอยู่ติดกระดุมอยู่เอ้ยไม่หนาวไม่หนาวนี่ไม่หนาวบอกเลยไม่หนาวไม่หนาว ไม่หนาวเอ้ย
นี่ขนาดเก้าสิบห้าแล้วเนี่ย
กู
คุยคุณให้หมดสิบห้าแล้ว
ดวงจะเสียตังค์มันไม่เสียแล้วกัน
บอกแล้วออยบอกแล้วเนี่ย
ไม่
เซนอะไร
บอกสิบห้า บอกสิบห้ามัน ไม่ใช่ของแปดสิบว่ะมันแค่ของหกสิบอะแตงเสียเงินเถอะ
ได้น็อตตัวละครสำรองเราอ่ะได้เท่าเนี้ยก็พอแล้ว
แต่เราเราเพิ่งพูดกับไผ่เองว่าแตงยังไม่ซื้อ
บวกติดซะกัน
ติดอ่ะ
มาซิปมาหาออยแล้วพี่แตง
ออยถ้ามันพันหนึ่งเองบอกมันคอนหาพี่เหมือนเดิม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
พอมันบอก ก็ไม่เอาเอาไปแล้วอะ
งงนะแม่งตัวมันเว
แล้วแล้วมันมันต่อต่อใครวะสู้กับใครวะเนี่ย
เวล่า
คุยกับพี่ออยไง
เหรอ สู้กับออย
โอ้ย
สองคนเนี่ยนะ
โอ
ออยกับ้
ยดีใจ
ออยกับแดงเนี่ยนะ แล้วฟิโซ่ใช้ตัวนี้ซิปเนี่ยนะ <laughs>
อืม
ไม่เสียตังค์อะน็อตแค่เราไม่เสียตังค์เราก็พอใจแล้วอะ
อะไรวะโห
โอ้ยเพราะก่อนนะเนี่ยก่อนนะเนี่ยคือเราดูไอ้นี่หมดแล้วไงว่าเราจะต้องใช้เงินเงินใครเท่าไหร่อะไรยังไงไงโอ้โหมันแบบคือกูไม่ต้องเสียเงินเลยอะมันมันฟินตรงนั้น
ต่อแตงมีมีพันเอ็มไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเงินกี่วังนั้น
อะไรวะ ในวันนี้ ถ้าเกิดว่าอีกประมาณสักสองสามวันถ้าเกิดขายของออกมันก็มีเงินอยู่
โอ้ยเจ็บคอ <laughs> ดีใจ
อยากได้ตัวที่
อืม
นับเป็นบวกสิบห้าอันที่เท่าไหร่ในชีวิตเราแล้ววะ สองป่ะ
แป๊บหนึ่งนะโจ้
พี่โจ
เหลืองมือ
คุยกับมันแป๊บหนึ่ง
เข้ามาก็อันที่สามปะ พิลล่า
อ๋อพิล่าทาโอนุมีพิล่าทาโอนุมีมาเจตตี้มาเจตตี้สเปลซอสเจ็ดสิบ
ใช่
แล้วก็มีเล่มนี้
แล้วก็อันนี้ สาม
แล้วก็มีบวกสิบสี่
แซกตัสแซกตัสหกสิบห้าไม่ใช่เหรอ
เซตัสบวกสิบสองแล้วก็เซตัสบวกสิบห้าซื้อมา
อ๋อ
อันนี้ก็ขายไม่ได้อะดิมันน้อยเกิน
ใช้ไม่ได้ คือถ้าเราจะซื้อแปดสิบบวกสิบสิบสิบห้ามาเนาะอันนี้มันก็ไม่มีค่าไง
อืมแปดสิบสิบห้า
ตอนนี้มันมีค่าแล้วมันมีค่าแล้ว
มันก็ขายไม่ได้แปดสิบสิบห้า
สามสิบเอ็ดกับอนุนคิดอะไรเนี่ย สี่สิบ
ที่ต่างกันเก้าอ่ะเนาะแต่ตัวนี้มันเป็นสกอร์สกอร์ทวิงกิ้งเมลสตอมอยู่เลย